ทุกคนเก็บสายแจ็คกันยังไงครับ สายแจ็คนี่คือของจำเป็นนะครับ ตอนใช้มันก็ไม่ประโยชน์แต่ตอนเก็บเนี่ยวางไม่ดีก็เกะกะรกไปหมดนะครับแต่ปัญหาทั้งหมดนั้นจะหมดไปนะครับถ้าคุณมีตัว Monday Auturo เครื่องเก็บสายแจ็คอัตโนมัตินะครับวิธีใช้ในง่ายสุดๆเลยครับเปิดฝามันออกมากลางเนี่ยจะมีที่วางสายแจ็คนะครับแล้วก็วางสายแจ็คลงไปแล้วจับซ้ายขวาเนี่ยให้มันออกตามรูด้านข้างของเขานะครับจากนั้นกดปุ่มตรงนี้ เรียบร้อยนะครับพอสายเข้าไปหมดเนี่ยเราก็กดปุ่มหยุดอีกทีนึงสายแจ็คก็จะเก็บเข้าไปอยู่ในนี้อย่างสวยงามนะครับส่วนเวลาจะใช้เนี่ยง่ายสุดๆนะครับกดเปิดฝามาเช่นเดิมนะครับสายก็จะอยู่ข้างในพร้อมให้เราใช้แล้วนะครับหยิบออกมาคลายรืบเอาไปใช้ได้เลยนะครับ Monday Auturo มีมาทั้งหมด2สีด้วยกันนะครับสีดำกับสีขาวเสียบชาร์จด้วย USB-C นะครับชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ยม้วนสายได้300ครั้งนะครับ Monday Auturo เนี่ยรองรับสายสูงสุดถึง15เมตรด้วยกันแต่ถ้าสายเราสั้นกว่า15เมตรเราสามารถที่จะม้วนสายมากกว่า1เส้นพร้อมกันด้วยนะครับใครสนใจ Monday Auturo นะครับก็ไปซื้อกันได้เลยที่ CT Music นะครับ